สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน มื้อนี้บ่าวหนุ่ย Channel ได้มายามมองพี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆก่อน อันนี้ก็มองหาอยู่หากินเด้อพี่น้อง เต็มไปด้วยธรรมชาติ นะ โอ้ เบิ่งพี่น้องพุ่น เต็มมองอันเนี้ย ปลาไซนี่ก็บ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง พอดีเฮ็ดส้ม มองจักเซนก่อน
2 เซน
2 เซน
เฮ็ดถึงปลดยาก
พอดีปลดยากเนาะ ย่อขึ้นสูงๆ ด้วย ถืกบ่แถวนี้ โอ้ พุ่นนะ
<coughs>
ฝนก็สิมาไล่เลยพี่น้อง
ฝนสิมาไล่
ฝนสิมาไล่ ข่าวมองจมเลย กะโพดว่าถืกหลาย นะ รับทราบอยู่ หลุดไปนำก็มีพี่น้อง บ่ได้ปล่อยหรอก มันหลุด <laughs> กำลังเหมาะเลยเฮ็ดปลาส้มพี่น้อง เอา ปลาตะเพียนขาวมากๆ นี่ก็มาใส่ดักหม่องปลามันขึ้นมากินหญ้าพี่น้อง น้ำมันกำลังสิล้น ตอนนี้ฝนกำลังสิตก น้ำล้นนี่ปลามันแฮงขึ้นหลายพี่น้อง นี่ก็เฮามาดักไว้ก่อน
น่ะ ปลายังวะ แดดแดดแดด โอ้ ถืกอยู่พุ่นปลาเลยตัวนี้ ตัวใหญ่เนี่ย โอ้ ตัวนี้ เออ กงงัดปาก
อันนี้ก็น้ำบ่เลิกปานใดพี่น้องมันเพราะว่ามันอยู่ ปากระบายเนาะ คันอยู่ตรงกลางอยู่พุ่นนี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
อย่าง
โอ้ยกงดีดตัวคอไหม
กองงัดปาก
เอ้า
อย่าบอกหลุดเลย
เออ มันพันซื่อๆตัวมันใหญ่
อาโกย
โอ้ ตาย ได้ปลาก็ปลาหลุดไปเอ้ย
มันต้องรอฝนตกเนาะ ทอดกรอบแกมตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย เบิดอยู่หั่น
กงดีดตัวคอ ฮะ คือบ่ตีอีกหนึ่งวันนี้
บ่ติงแล้วเฮาน่าจะ มาใกล้แล้วมั้ง
โอ
เบอยู่นี่
้ปลายังวะโอ้ปลาตะเพียนเฮ้ย
ปลาตะเพียน
ตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่ ใหญ่พี่น้องใหญ่ใหญ่
ตะเพียนใหญ่พี่น้องโอ
โอ้้พี่ โอ้ โอ้ยปลาออก
โอ้ใจ
โอ้
ปลากระลักออกไปนำอยู่
ได้กับปลาก็ลอยไปนำอีก น้อยบ่ โอ้เอาเนาะ